สวัสดีครับ มีเรื่องอยากเว้าเกี่ยวกับพวกนิทานพื้นเมืองเนาะครับ ที่มีอิทธิพลต่อคนเนาะครับ คือนิทานเรื่องปลาบู่ทองนะครับ ปลาบู่ทองที่เป็นนิทานพื้นบ้าน แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นละครทาง ละครจักรๆ วงศ์ๆ ทางโทรทัศน์เนาะครับ มีอิทธิพลอิหยังบ่ครับ คือพอคนเบิ่งเรื่องปลาบู่ทองแล้วอินนำแล้วบ่กล้ากินปลาบู่นะครับ <laughs> บ่กล้ากินปลาบู่เนาะ ที่ใกล้ตัวที่ได้รู้จักนี่ก็คือบ้านหนองไผ่นะครับ เขาเจ้าสิบ่ค่อยกินว่าซั่น ตอนไปอยู่หนองบัวแดงนะครับ คนบ้านหนองไผ่จะบ่กินว่าซั่น ไปสาปลา สาปลา สูบปลานี่ ได้ปลาบู่นี่โยนถิ่มเลยว่าซั่น บ่กิน <laughs> เพราะว่าอินนำนิทานปลาบู่ทองเนาะครับ ตรงข้ามกับมาเลเซียเขา บ้านเขานั่นกิโลละนั่น 600-700 นะครับ อย่างต่ำเขาซื้อให้กินกัน จนอยู่ไทยนี่ บางหม่องนี่เพาะเลี้ยงส่งบ่ทันครับปลาบู่นี่ <laughs> แต่บ้านเราบ่กิน จำนวนหลายนะครับ ที่อินนำนิทานปลาบู่ทองแล้วบ่กล้ากินปลาบู่เนาะครับ <laughs> แต่ว่าปลาบู่เนี่ยแซ่บนะครับ เนื้อก็หลาย ตามที่จริง เบิ่งนิทานเพิ่นก็ โอ้ แฟนตาซีเนาะ จากอิหยังเกาะ จากปลาบู่ถูกครัวกินแล้ว อิหยังเกาะ ยังกลายเป็นต้นมะเขืออีกบ่ครับ <laughs> นิทานมัน <laughs> แฟนตาซีขนาดนี้ <laughs> คิดเล่นๆ เนาะ เกิดว่าฝรั่งเขาอินคือจั่งไทยเนาะครับ เรื่องนิทานลูกหมูสามตัวเนาะครับ คันไผอินนำบ่กล้ากินหมู ฝรั่งบ่กล้ากินหมู ตลกเนาะครับ <laughs> มีเรื่องขำๆ มา มุกขำๆ หยอดเล่นๆ ก็คลายเครียดนิดๆ หน่อยๆ นะครับ มีเรื่องเว้าแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ